ภารกิจครับยามมื้อเช้า ถูให้ครับ เพิ่นต้องมายืนให้ถูจังซี่อีกครับนี่ซั่นบ่ยอมออกคอกอีก ใส่เมาให้ครับนี่ใส่คุ้มให้ล่ะใส่เมาให้แล้วเป็นสาวแล้ว จังซี่ล่ะครับทุกมื้อ พี่สันบ่ยอมออกคอกครับมายืนเฝ้า ยืนเฝ้าให้ถูก่อนครับ ยามเช้ายามแลง ยามแลงกลับมาก็ต้องมายืนให้ถูให้อีกฮะว่าหยังหึ เออเด้อ ว่าให้โย หึ ยิ้มให้กล้องพุ่นเออยิ้ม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  ยิ้ม หืม เดี๋ยวครับภารกิจยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นต้องมายืนให้ถูก่อนครับ ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อนครับ